โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกเดินทางต่อจาก บัวนาคาเฟ่นะครับผมเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ ไปที่ทุ่งศรีเมืองนะครับผมไปงานแห่เทียนพรรษานะครับผมก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับผม ก็ไปไหนกันแล้วเนี่ยขับรถเร็วจัง โอเค เราตามไปนะครับผมร้อนมากนะผมเมื่อเมื่อกี้นะครับผมออกจากบัวนาคาเฟ่นะครับก็ คือแบบร้อนมากนะครับคือมันสวยจริงแหละแต่มันร้อนมากนะครับอากาศนี่แบบ ถ้าใครมาผมแนะนำให้มาช่วง ช่วงเช้าเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆนะครับผมก็ อากาศกำลังพอดีพอดีนะครับผมถ้ามาช่วงบ่ายหรือตอนเที่ยงเนี่ยแบบโอ้โหร้อนมากนะครับผม ไม่ไหวนะครับหรือไม่ก็ถ้าใครมาก็พกพกร่มมาด้วยครับผมผมแนะนำนะครับผมคือร้อนมากนะครับ คือแบบอากาศนี่แบบ เหงื่อแตกครับผม โอเค เดี๋ยวเรามุ่งหน้าต่อ เข้าอุบลเลย โอ้ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่ไม่รู้ว่า พี่แตมจะพาไปไหนก่อนนะครับ บางทีก็อาจจะได้แบบ โอ้ทำไมลุงได้มาเดินแบบนี้เนี่ย ใครเอ๊ะลุงแกเดินมาจากไหนวะ โอเค เดี๋ยว ไม่รู้ว่าพี่แตมจะพาไปไหนนะครับผม บางทีพี่แตมก็อาจจะพาไปเดินเล่นที่ห้างรอ ให้มันค่ำก่อนนะครับผมเพื่อที่จะไปตอนค่ำนะครับเพราะว่าถ้าไปตอนนี้ก็อาจจะร้อนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราขับรถชิวๆแล้วกันไปเรื่อยๆนะครับผม ไปครับ สองสามสี่คนก็เที่ยวได้ครับผม ชิลครับชิล พวกเรานี่มันสายชิลของจริงนะครับผม รถเยอะมากนะครับเมืองอุบลนี้ต่างจากศรีเกษมากคือแบบ คือแบบรถเยอะมากนะครับผมเยอะแบบคือไม่รู้จะโอ้นกตาย คือเยอะมากๆนะครับผม แบตกล้องก็ใกล้จะหมดแล้ว คือทำไงดี คือตอนนี้แบตกล้องก็ใกล้จะหมดด้วยนะครับผมก็ ถ้าคลิปมันดับไปก็ รู้กันครับนั่นแหละครับคือจุดจบ แบตหมด เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อแบตสำรองอยู่นะครับผมตักสองสามก้อนนะครับ จะได้ใช้แบบสำรองไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเดินทางไกลแบบนี้นะครับผมคือ มันต้องใช้แบตเยอะครับผม ไปแล้วแซดเอ้นินจาสามร้อย ทุ่งศรีเมืองนะครับผม โอ้เครื่องบิน เครื่องบินขึ้นนะครับผม เครื่องบินขึ้นใกล้มากลำใหญ่มาก ก็อุบลก็จะมีสนามบินนะครับผมอุบลนะครับ โอ้โห X-Max สามร้อยโคตรสวยสีเหลือง พี่แต้มนะครับ หมาล่าปะเนี่ย ร้านหมาล่านะครับผม หมาล่า
อุบลน่ะ ที่เที่ยวเยอะ ไม่เคยเที่ยว
ร้านหมาล่าน่ากินมากเลย
นะ
เมื่อกี้นกนกยักษ์บินผ่านด้วย <laughs> คุยกันตามภาษาพี่น้องครับผมพี่สาขาครับ รุ่นน้องปีหนึ่งมากับรุ่นพี่ปีสอง พอพอพอ โอ้ไม่วะ โอ้เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วพี่แต้มใจเย็นใจเย็น เมื่อกี้เกือบรถชนนะครับผม ต่อหน้าเลย แม็กแม็ก ทอรันมาก ไปเรื่อยๆครับ โซ่ออกไหนวะ ออกซ้ายปะเนี่ย ไปครับนี่คือไม่รู้ทางจริงนะครับผมคือขับรถได้อันตรายมากโอ้โห <laughs> เราครั้งแรกครับ นี่คือครั้งแรกของผมเลยนะที่ขับรถมาอุบลด้วยตัวเองเนี่ย โอเคครับ หลงทางวะเนี่ย พวกเรามามาหลงทางวะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะกูก็ไม่ค่อยคุ้นอุบลเหมือนกัน
เนี่ยเคยมาครั้งแรกอะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอละเจอละ ใช่ปะนี่ปะ น่าจะงานนี้แหละมั้งดูมองมองดูก็น่าจะใช่ละ
น่าจะ
จอดแถวนี้ไหม เดินไป โอเค เราก็มาถึงแล้ว ตอนนี้เราก็ถึงที่งานแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในงานนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะเดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างในด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ let's go.